เนี่ย น้ำหมูแดงเขา
ไม่เลือด
สามารถให้เราราดได้เองเลยนะครับ อันนี้เป็นกากหมูแท้ๆมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเจ้าเด็ดอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่หน้า ไดนาตี้ไทยท็อปฉะเชิงเทราเนาะ เขาจะขายทุกวันเขาจะหยุดเฉพาะวันอาทิตย์ แต่เมื่อวานนี้อุบิเหตุนิดหน่อยนะครับมาแล้วพ่อค้า
เอาแน่นอนไม่ได้ค่ะร้านนี้เพราะว่าแม่ค้าจะมีธุระคือทำไร่ทำนาด้วยเวลานั้นก็หยุดจ้ะ
หยุด เฉพาะกิจ อ๋อ
เพราะว่าเดือนหน้าก็จะหยุดอีกหลายวันอ่ะคือมาเจอก็ได้กินถ้าไม่เจอก็แค่นั้นเพราะว่าไม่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 มั่นคงอ่ะไม่แน่นอนเอาอย่างนี้เถอะ
ครับ ครับ โอเค
เออเพราะว่าธุระนู่นนี่นั่นเงี้ย เราก็เลยรับประกันว่าจะขายทุกวันไหนแน่นอนก็ไม่ได้นอกจากอยู่อย่างนี้คือขายได้ทุกวันอยู่ทุกวันอาทิตย์เนี้ย
ครับ ครับ
หยุดประจำวันอาทิตย์
เออแค่นั้นเลย
ดูกากหมูเขานี่น่ากินมาก
ทำเองทุกอย่างร้านนี้แม้กระทั่งพริก หมดแล้วยังไม่ทั่วบุรีรัมย์เลยอ่ะคิดดูอันนี้แห้งน้ำ
ดูฮะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ตู้ไม้คลาสสิกมาก
ของดีมีน้อย
น้ำ
ออกมาพร้อมขายกี่โมงเนี่ย
ห้าโมงเย็นกินได้เลย
ห้าโมงได้เลยครับ
พอเตรียมของมาตั้งร้านได้เลยจ้ะ
ครับ
แล้วไม่เกินสองทุ่มนะหมดโอแค่นั้นแหละ
ถ้าฝนตก
โอ้
โอเคเอา
ขายเร็วนะหกโมงสองทุ่ม
เอา คือเอาของเท่าที่หมดลูกค้าคือไม่ไม่ไม่แบบว่าไม่มีไปเรื่อยๆเงี้
ครับ
ไม่มีเพิ่ม
ย
อืม
คือมีเท่านี้หมดแล้วหมดเลยขายมาสิบกว่าปีเท่านี้เลย
ครับ
เอาแค่น้ำหมด
แต่ลูก แต่ลูกค้ามันยอดเพิ่มอยู่ลูกค้าคือมันเพิ่มแต่ของเรามันเพิ่มไม่ได้ไงเราเตรียมได้แค่นี้หม้อเมื่อเรามีได้
อืม แค่ไหนแค่นั้นเลย
แค่นั้นแค่นั้นเลย ทำไม่ทันมีมีแค่นี้เอง แต่ดังไปว่างๆไม่ได้อะไรอะไรหรอก เนี่ยตอนนี้ลูกค้าใหม่มาแล้วแต่ไอ้นั่นก็เอาไปลงกันกินอะไรแต่รู้ก็มาตามเพจต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่ค้าไม่ค่อยได้โฆษณาหรอกเพราะว่าไม่ปิดป้ายด้วยว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรแล้วแต่คนรู้ แต่ส่วนมากก๋วยเตี๋ยวเขาถามว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรก็คือป๊อกๆนั่นแหละตำนานก็คือป๊อกๆอ่ะสมัยก่อนวิ่งป๊อกๆอ่ะ ไม้เคาะไม้เคาะก็มีเลยนะ
ตอนนี้ไม่ต้องเคาะแล้วนะลูกค้ามาเอง
ตอนยืนอยู่ตรงนี้สิบกว่าปีเคาะมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว อะไรเขาทำไม่ทันอีกแหละ
นี่นะครับคุณภาพเนี่ยเขาจะขายตัวเขาเอง
แล้วลวกก็ชามต่อชามคือมาเยอะก็ต้องคอยเงี้ยคือไม่ได้ลวกไว้ไงคือเนี่ยสั่งชามต่อชามเนี่ยถ้าลวกไว้มันก็ยังว่าอีกเลยเส้นมันก็ไม่ไม่อร่อยอีกนะเนาะ มันเส้นมันก็ยังว่าเลยนี่โต๊ะไหนเนี่ย
ก็พี่เขาเหรอ
มีแห้งมีน้ำสาม ทรมานอะไรหรอกตอนนี้ทรมานพวกพริกเพิกอ่ะโอ้ยคั่วทีก็ ไม่ต้องวิ่งกลับบ้านนะคั่วพริกที เพราะว่าแถวห้องเช่าเราอยู่มันคั่วไม่ได้ไง เนี่ยเดือนหน้าเราจะได้กลับบ้านแล้ว เดือน ไม่เดือนหรอกเราอาทิตย์นั่นแหละ เออเพราะว่าธุระ ทำนาด้วยนี่เดือนหน้ามันจะได้วิ่งกลับ ของก็ปรับขึ้นทุกอย่างเลยลูกค้าเอ้ยตอนนี้ แม่ค้าก็ยังเห็นใจคนกินเนี่ยแหละก๋วยเตี๋ยวยายใจคนจนของตัวเอง
แต่ราคานี้ผมบอกเลยว่าหากินยากละ
แล้วมันก็ไม่มีแล้วแหละเขาขายกันนะ สี่สิบห้าบาทสองก้อนปริมาณ
เนี่ย นี่แหละครับ แม่ค้าเป็นคนซื่อ
เนี่ย เดี๋ยวเสร็จเจ้านี้แหละแล้วก็เกาเหลากับ
ๆพูดกันแบบตรงๆเนาะ
ตัวเล็ก
ส่วนพ่อค้าเนี่ย ไม่พูดเลยทำอย่างเดียว
เป็นคนอายกล้องครับ
เท่าไหร่เกาเหลากับหมี่เกี๊ยว
พ่อค้าอายกล้องครับ
ปกตินี่เขาจะมาถ่ายแต่ภาพนิ่ง
สี่ห้าหมี่เกี๊ยวกับ
ไปลงเพจเนาะ
กับไอ้เกาเหลาห้าสิบ
ครับ
ผมเป็นคนชอบถ่ายป๊อกๆไง ที่ไหนเด็ดผมก็จะตามไป
เก้าห้าสี่ห้ากับ สี่ห้ากับเกาเหลาห้าสิบ
อ๋อปกตินี่เขาก็จะใส่กาก
เลข
ให้อยู่แล้ว
ใช่
อันนี้เกี๊ยวนะ
ใส่ทุกชาม
ครับโอ้โหนี่เนี่ย คือป๊อกๆนี่ที่เด็ดเขาคือต้องมี กากหมูนะ แห้งนี่ก็จะราดน้ำหมูแดงด้วยใช่ไหม
อันนั้นอันนั้นใส่เองเลยครับ
ตามโต๊ะเลยค่ะน้ำ
อืม
เหรอ
หมูแดงนู่น
ใช่
ตั้งไว้ในโต๊ะให้เองเลย
น่ะให้
ใช่
โอ้โห
นู่นไปดูที่โต๊ะนี่ค่ะน้ำหมูแดง
โอ้โหนี่สุดยอด
แต่ตามโต๊ะมีทุกโต๊ะ
ครับ
ตั้งให้ใส่เองเลยครับน้ำหมูแดง
ใส่เท่าไหร่ใส่ไปเลย
ใช่
ยาวกลับบ้านก็พอ
แต่คือหมดแล้วก็หมดเลยเหมือนกัน
<laughs> อ๋อ
ต้มได้วันละเท่านี้
ครับ
อันนี้เกี๊ยวน้ำได้กี่ชามแล้ว
รวมๆเนี่ย กี่ปีแล้วขายมากันเนี่ย
สาม ขาดอีกกี่ชามพอ
พอจำได้ไหม
ขายตั้งแต่สี่หนึ่งนะครับ
พศสี่หนึ่งปีนี้หกเจ็ด ยี่สิบหกปีนะ
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
ถือว่า
เริ่มไม่ถูกแล้วแหละ
อืมใช้ได้เลยอืมถือว่า
ที่สาม
สามสี่
ใช้ได้เลยครับ
สามขาดอีกหนึ่งนะ
ชุดนี้คือของผมเนาะ
ครับผม
ได้
โอ้แล้วเร็วนะเขาทำกันเร็วมาก
น้ำสาม
เนี่ยโอ้ยอะไร คือแก๊สต้องแบบน้ำซุปร้านเนี้ย
น้ำเดือดตลอดเนาะ
น้ำซุปร้านนี้ไม่ต้องกินว่าซดน้ำขุ่นๆนะคือร้อนถึงชลบุรีอ่ะ
โอ้โหนี่
ลูกค้ายังมาบ่นเลยอ่ะ
นี่
ลูกค้ายังบอกว่า
แม่ค้า อย่างนี้นะครับ
ไม่เคยเจออ่ะเขาว่าเออ
แต่ตอนนี้เดือดไม่ทันละ
<laughs>
เปิดหม้อเปิดหม้อไว้นานเดือดไม่ทันละ
นี่แห้งไปก่อนเพราะว่าน้ำไปสอนที่เรา เสร็จแล้วก็เกาเหลากับหมี่เกี๊ยวของพี่เขาตรงนี้
อย่าลืมนะครับ ห้าโมงมารอได้เลยหมดแล้วหมดเลย
ต่อไปเป็น
เต็มที่ประมาณสองทุ่มเนาะ
เป็นเกาเหลากับหมี่เกี๊ยว อันนี้มันเอาแน่นอนไม่ได้คือแล้วแต่ของหมด
ถ้าอากาศปลอดโปร่งครับไม่เกินสองทุ่ม
ครับ ครับ
แต่ถ้าฝนตกก็
เอาเด็ก
อันนี้ก็แล้วแต่ดวง
ครับ
มีเลทแน่ถ้าฝนตก
อ่ะครบแล้วไปกินได้
โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกัน
อืม
เนี่ย น้ำหมูแดงเขา สามารถให้เราราดได้เองเลยนะครับ แต่หมดแล้วหมดเลยนะ แห้งต้องใส่น้ำหมูแดงแบบนี้นี่
สามารถเล่นเน็ตได้
นี่กากหมู
ถ้าเคยใช้ของฟรี
ผมสั่งพิเศษ อันนี้เป็นกากหมูแท้ๆนี่ ต้องแบบนี้เลยนะครับ อืม ไม่ต้องปรุงอะไรเลย แค่ราดน้ำหมูแดงเข้าไปก็ อร่อยแล้ว อืม กากหมูดีมาก